เชิญนั่งก่อนเลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวรออยู่คนหนึ่ง อ๋อได้แล้วค่ะ
คณะอะไรอะคะ
โอ้อาจารย์ เอออยู่รัฐประศาสนศาสตร์ครับ
บริหารนิเทศค่ะ
เราจะ มาทำการทดลองเกี่ยวกับ พฤติกรรมของการฟังเพลงอะค่ะ แล้วก็ความคิดเห็นที่มีต่อเพลง
ก่อนจากกันคืนนำสองเรา แนบซบเนาเคล้าคลอพอโปรดพิรม ว่าลำบำเรอเธอให้ชิดชม ฉันกอดเล่าลมชื่นใจ
ก็เดี๋ยว จะขอถามความรู้สึกที่มีกับเพลงนิดนึงนะคะ อีกแป๊บนึงอะค่ะ เมย์รู้สึกไงบ้างคะ เอาโดยรวมก็ได้ค่ะ
ก็ถ้าสื่ออารมณ์มัน ดูจะเป็นหนักๆเนาะเพราะมันมีรู้สึกเหมือนจะเน้นแบบ
ล็อกอะไรประมาณ
เร็วๆอะไรแบบเนี้ยล็อกมีเสียงเบสมีแบบมีลักษณะของการผ่อนหนักผ่อนเบากระชากอารมณ์อย่างเงี้ยค่ะมันจะไม่ได้เป็นแบบราบเรียบไปมันจะเหมือนดนตรีมันจะมีสูงต่ำอะไรที่แบบชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วในส่วนของแบบเพลงสุดท้ายอย่างเงี้ยค่ะ
เพลงสุดท้ายเหรอคะเพลงสุดท้ายก็ ก็โอเคอะค่ะก็เหมือนกับพอเราฟังมาสักสองเพลงแล้ว6 นาทีกว่าเงี้ยพอเริ่มเข้านาทีที่เจ็ดที่แปดแล้วมันก็เริ่มรู้สึกมันชินแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบนะผมชอบฟังดนตรีพวกนี้อยู่แล้ว ก็จะรู้สึกว่ามันค่อยๆไล่ความสนุกไปแต่ว่า
อืมใช่
พอเพลงตรงกลางเพลงที่สองเสร็จเพลงที่สามมันจะความสนุกลดลงมาแต่มันยังอยู่ในความ
โทษนะคะ
สนุกสนานอยู่มันยังมี โทนคือสามเพลงนี้มันเหมือนเป็นโทน เดียวกันที่แบบ สนุกสนานหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดจัดเรียงใหม่เป็นเพลงที่สองไปอยู่ท้ายนี่มันจะกลายเป็นแบบ ขึ้นไปจนถึงสนุกมากอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ใช่